งานขนย้ายบ้านจากซอยประชาอุทิศมาที่ดิเออร์เบิร์นรีเซิร์ฟสวนหลวงรถบรรทุกมาตรฐาน ตู้ปิดมิดชิด พนักงานขนย้ายมืออาชีพ บริการ packing ก่อนขนย้าย ถอดและประกอบเฟอร์นิเจอร์ บริการจัดวางเข้าที่ ทีมงานขนย้ายมืออาชีพ สินค้าไม่สูญหายขนย้ายไว ตรงเวลาวางแผนเส้นทาง และการเคลื่อนย้ายอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะขนย้ายสำนักงาน ย้ายโกดัง หรือย้ายอุปกรณ์สำคัญ JJ Move จัดให้ครบ จบในทีมเดียว ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจบริการของเราปลอดภัย มั่นใจได้ทุกการขนย้าย สนใจสอบถามนัดประเมินราคาฟรี ทักเลย บริการทั่วกรุงเทพ ปริมณฑล ขนย้ายจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด และต่างจังหวัดขนย้ายมาที่กรุงเทพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 097-9293689 คุณจิรศักดิ์ หรือ add LINE :jjmove99 ค่ะ